นอนน้อยเสี่ยงหลายโรค วันนี้ก็จะมาพูดถึงนะครับว่าการพักผ่อนของร่างกายของคนเราก็คือการนอนหลับ และถ้าเกิดเรานอนหลับไม่เพียงพอเป็นประจำต่อเนื่องแล้ว จะส่งผลอะไรบ้าง แล้วก็จะมีโรคอะไรถามหา หลายคนนะครับก็มัวแต่ ทำงานหนักเคร่งเครียดจนมากเกินไป บางครั้งก็นอนหลับไม่เพียงพอ แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยต่อเนื่องมายาวนานเลยทีเดียวเชียวละครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เลยจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่าการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอหรือนอนน้อยนั้น เป็นความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดโรคอะไรบ้างนั่นเอง การนอนน้อยก็คือภาวะที่ร่างกายนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าย่อมส่งผลเสียต่อร่างกาย สภาวะอารมณ์ แล้วก็การดำเนินชีวิตประจำวันด้วย อีกทั้งการนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นประจำต่อเนื่อง ก็อาจจะเสี่ยงทำให้เราป่วย ได้โดยไม่รู้ตัวเลยทีเดียวแถมจะมีปัญหาสุขภาพต่างๆตามมาอีกด้วยนะครับ และถ้าหากรุนแรงก็อาจจะส่งผลกับโรคหลายๆโรคที่จะถามหาเลยทีเดียวเชียวล่ะ แล้วคำว่านอนไม่เพียงพอเนี่ยคือนอนกี่ชั่วโมง หลายคนคงจะสงสัยนะครับว่าคำว่านอนน้อยหรือนอนไม่เพียงพอมันคือนอนกี่ชั่วโมงกันล่ะ นอนน้อยในที่นี้ก็คือการนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงครับซึ่งเสี่ยงในการที่จะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรถึง 2 เท่าเลยทีเดียว มีงานวิจัยจากสมาคมหัวใจของประเทศอเมริกันนะครับ พบว่าการนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงต่อคืนนั้น ทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากอาการหัวใจวาย รวมถึงโรคหลอดเลือดสมองได้มากถึง 2.1 เท่าเลยทีเดียวเชียวครับ โดยกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากกว่าคนอื่นก็คือ ผู้ที่มีกลุ่มของอาการของโรคที่เกี่ยวข้องและมีสาเหตุมาจากความอ้วน เช่นโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ความดันโลหิตสูง โรคอ้วนลงพุง ซึ่งกลุ่มนี้จำเป็นจะต้องได้รับการนอนหลับที่มากขึ้น หากไม่อยากเสี่ยงต่อการเสียชีวิตก่อนวัยอันควรนั่นเอง พูดง่ายๆว่าคำว่านอนน้อยในที่นี้ก็คือนอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณนอนมากกว่า 6 ชั่วโมงก็ถือว่าโอเค พอได้แล้วนะ การนอนน้อยก็ยังมีผลในการทำลายความสัมพันธ์รักโดยไม่รู้ตัวด้วยนะครับสเตฟานี วิลสัน นะครับ หัวหน้าทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัย โอไฮโอสเตท ในสหรัฐอเมริกาก็มีการศึกษาเกี่ยวกับการเชื่อมโยงระหว่างภาวะขาดการนอนหลับ กับความสัมพันธ์ของคู่แต่งงานจำนวน 43 คู่นะครับ ที่กำลังมีปัญหาเรื่องชีวิตคู่ก็เผยว่าคู่ที่นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงติดต่อกัน 2 คืน มักจะมีแนวโน้มทะเลาะโต้เถียงเบาะแว้งกัน หรือมีปัญหาไม่ลงรอยกับคู่ของตัวเองได้มากกว่าโดยจะมีระดับความเครียดที่เพิ่มขึ้น รวมถึง สภาพร่างกายที่อ่อนแอมากขึ้น และในทุกชั่วโมงที่มีการนอน จะถูกลดทอนลงไปนั้น ยังไปส่งผลเกิดภาวะอักเสบในร่างกายอีกด้วย ซึ่งวัดได้จากระดับอักเสบในเส้นเลือดนั่นเองครับ จะเห็นได้ว่านะครับการนอนน้อยเนี่ย ก็มีผลในการที่จะ ทำลายความสัมพันธ์ของคู่รักด้วยเพราะมีส่วน กระตุ้นนะครับ เพราะว่าพักผ่อนน้อยก็อาจจะเกิดอาการของ ความหงุดหงิดความเครียดต่างๆที่ไม่รู้ตัวนั่นเองครับ คราวนี้เรามาพูดถึงว่าแล้วนอนน้อยเนี่ยมีความเสี่ยงกับโรคอะไรบ้างนะ ข้อแรกเลย โรคที่เกี่ยวข้องกับโรคซึมเศร้าครับ ผู้ที่นอนน้อยหรือมีปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับการนอนหลับ ก็จะเกิดอาการซึมเศร้าได้ ทั้งนี้ภาวะนอนไม่หลับ ซึ่งเป็นปัญหาสุขภาพที่เกี่ยวกับการนอนที่พบได้มากที่สุด และเป็นอาการที่เกี่ยวเนื่องกับภาวะซึมเศร้าอย่างเด่นชัดนะครับ เนื่องจากภาวะการนอนไม่หลับ เป็นหนึ่งในอาการที่พบได้เป็นอันดับแรกของโรคซึมเศร้าเลย พูดง่ายๆว่าถ้าคุณเป็นคนที่นอนน้อย หรือนอนไม่เพียงพอแบบต่อเนื่องนะครับ จะมีผลทำให้เกิดอาการของโรคซึมเศร้าได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ถ้ารู้ว่าตัวเองนอนไม่เพียงพอแล้วเนี่ย ก็ควรจะต้องหาวิธีในการที่จะทำให้ตัวเองนอนหลับได้เป็นเวลาและนอนหลับได้เพียงพอนั่นเองแหละครับ 2. โรคอ้วน จากงานวิจัยก็พบว่าผู้ที่นอนน้อยกว่า 7 ชั่วโมงต่อวัน มีแนวโน้มที่จะมีน้ำหนักตัวมากขึ้น และก็เสี่ยงเป็นโรคอ้วนได้ สูงกว่าผู้ที่นอนหลับ 7 ชั่วโมงขึ้นไปครับ เนื่องจากผู้ที่นอนน้อยจะมีสารเคมีเลปตินที่ช่วยให้รู้สึกอิ่มอยู่ในระดับต่ำ และมีฮอร์โมนเกรินที่กระตุ้นให้หิวอยู่ในระดับที่มากทีเดียว ทั้งนี้การนอนน้อยก็ยังกระตุ้นให้รู้สึกหิวอาหารที่มีไขมันและคาร์โบไฮเดรตสูงขึ้นอีกด้วย พูดง่ายๆว่าคนที่นอนน้อยเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงนะครับของโรคอ้วนด้วย เพราะก็เป็นเพราะว่าจากการศึกษานะครับ เกิดจากสารเคมีเลปตินที่ทำให้เรารู้สึก อิ่มอยู่ในระดับที่ต่ำ แล้วก็ฮอร์โมนเกรลินที่ทำให้เราหิวมากนั่นเอง เพราะฉะนั้นใครที่นอนน้อยก็มีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคอ้วน เพราะว่านอนน้อยนอนดึกหนึ่งก็มีความเสี่ยงในการที่จะหาอะไรมารับประทานตอนดึกๆ ซึ่งการที่เรารับประทานอาหารดึกๆ ก็จะไม่ได้ถูกนำไปใช้นะครับ มันก็จะสะสมเมื่อทำเป็นบ่อยๆต่อเนื่อง โรคอ้วนก็ต้องถามหาอย่างแน่นอนเชียวละครับ 3. โรคที่เกี่ยวกับหัวใจ เนื่องจากสารโปรตีนในตัวเราจะสะสมมากในหัวใจครับ เวลาร่างกายตื่นโดยธรรมชาติ แต่ถ้าหากเราไม่นอนหรือนอนดึก สารโปรตีนเหล่านี้ก็จะยิ่งเข้าไปเกาะที่หลอดเลือดหัวใจ ทำให้เกิดการอุดตันได้นะ โดยมีการวิจัยในกลุ่มคนที่ทดลอง ไม่ได้นอนเป็นเวลา 88 ชั่วโมงเลยทีเดียวเชียวละครับ พบว่าจะมีความดันเลือดที่สูงมากกว่า มากกว่าปกติหรือสูงมากผิดปกตินั่นเอง และในผู้หญิงที่อายุน้อยกว่า 60 ปี ก็จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจถึง 2 เท่าเลยทีเดียวเชียวละครับ จะเห็นได้ว่าการนอนน้อยก็ยังส่งผลนะครับ ต่อเรื่องของหัวใจนะ เพราะถ้านอนน้อยหรือนอนดึกสารโปรตีนเนี่ยมันก็จะไปเกาะที่หลอดเลือดทำให้เกิดการอุดตัน โดยมีการทดลองนะครับว่าถ้านอนน้อยหรือไม่ได้นอนต่อเนื่องถึง 88 ชั่วโมงเนี่ย ก็จะมีผลต่อความดันเลือดที่สูงขึ้น แล้วก็ผู้หญิงในวัยที่อายุน้อยกว่า 60 ปี ก็จะมีความเสี่ยงเป็นโรคหัวใจถึง 2 เท่าเลยทีเดียวเชียวนะครับ 4. จะเกิดโรคนอนไม่หลับเรื้อรัง การนอนน้อย นอนไม่เพียงพอ นอนดึก จะส่งผลทำให้เป็นโรคนอนไม่หลับเรื้อรังได้นะครับ ซึ่งจะทำให้เวลานอนต้องใช้เวลาเกินกว่า 30 นาทีจึงจะสามารถหลับได้ หรืออาจจะหลับหลับตื่นตื่นทั้งคืน จนทำให้ตื่นกลางดึก แล้วก็ไม่สามารถหลับได้อีกเลย และจะต้องมีอาการแบบเนี้ย เกิน 1 เดือนถึงจะเรียกว่า นอนไม่หลับแบบเรื้อรังนั่นเองครับ พูดง่ายโรคนอนไม่หลับแบบเรื้อรังเนี่ยก็เกิดจากการที่เรานอนหลับยาก ต้องใช้เวลากว่า 30 นาทีถึงจะนอนหลับ หรือบางคนหลับหลับตื่นตื่นตื่นกลางดึกแล้วก็ไม่หลับเลยแบบนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดสรรหรือหาวิธีในการที่ทำให้นอนหลับอย่างสม่ำเสมอ และนอนหลับในจำนวนที่เพียงพอนะครับ 5. โรคเบาหวาน โรคเบาหวานนะครับ ก็ถือว่าเป็นโรคที่มีความน่ากลัวอีกโรคหนึ่งทีเดียว แล้วโรคเบาหวานก็จะตามมาหรือถามหาสำหรับคนที่พักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะระดับกลูโคสในเลือดจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว 23% นะครับ รวมทั้งระดับอินซูลินในเลือดก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วประมาณ 48% อีกทั้งในงานวิจัยก็พบว่า คนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วจะเกิดภาวะร่างกายดื้อต่ออินซูลินด้วย หากเรานอนไม่เพียงพอ พูดง่ายว่าการนอนไม่เพียงพอเนี่ยมีความเสี่ยงกับคนที่ยังไม่เป็นโรคเบาหวาน มีความเสี่ยงที่จะมาเป็นนะครับ แล้วก็เสี่ยงกับคนที่เป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว แล้วก็กำลังรักษาด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการนอนให้เพียงพอ นอนเป็นประจำ นอนในจำนวนเวลาชั่วโมงที่เพียงพอ มีความสำคัญกันเลยทีเดียวครับ แล้วก็มาถึงข้อสุดท้ายครับ โรคมะเร็งลำไส้ จุดเริ่มต้นของโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยก็คือการนอนดึก ซึ่งมีการศึกษาและวิจัยนะครับ ในคนอยู่ที่จำนวน 1,240 คน เป็นคนที่นอนน้อยกว่า 6 ชั่วโมงถึง 47% ครับ จะมีอาการของมะเร็งลำไส้มากกว่าคนที่นอนหลับอย่างน้อย 7 ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นโรคนี้ก็เป็นโรคที่มีความเสี่ยงกับคนที่นอนน้อยนอนดึก นอนไม่เพียงพอนั่นเองครับ ถ้าดูจากข้อมูลที่เล่ามาให้ฟังทั้งหมดนะครับ โรคร้ายที่จะส่งผลกับคนที่นอนดึกนอนไม่เพียงพอนอนน้อยแบบนี้ การนอนที่เพียงพอก็ควรจะนอนตั้งแต่ประมาณ7ถึงชั่วโมงขึ้นไปนะครับ แต่ให้ดีก็นอนให้ได้สักประมาณ 8 ชั่วโมงต่อวัน ก็จะเป็นการดีที่สุดให้ร่างกายนั้นได้พักผ่อนนะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ แล้วก็ทำให้เราไม่ต้องโดนโรคร้ายถามหา นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังครับว่า 6 โรคร้ายมีอะไรบ้าง ก็คือ 1 โรคหัวใจนะ โรคที่เกี่ยวกับหัวใจหลอดเลือดต่างๆ โรคมะเร็งลำไส้ โรคเบาหวาน โรคนอนไม่หลับเรื้อรัง โรคอ้วน แล้วก็โรคซึมเศร้านั่นเองครับ ถ้ารู้อย่างนี้แล้วคนที่นอนดึก นอนน้อย นอนไม่เพียงพอนะครับ ก็ต้องจัดสรรเวลาให้ตัวเองนอนหลับเพียงพอ นอนให้ได้อย่างน้อย 7 ชั่วโมงขึ้นไป ถ้าให้ดีก็ 8 ชั่วโมงไปเลยนะครับ เป็นไงครับสำหรับท่านผู้ฟัง เชื่อว่าน่าจะได้ข้อมูลบางอย่างที่เกี่ยวกับโรคร้ายที่ถามหาสำหรับคนนอนน้อยครับ วันนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับนอนน้อยโรคเสี่ยงโรคหลากหลายนะครับ หรือนอนน้อยเสี่ยงถามหาโรค